พี่ช่วยเลย
คะ มีพี่เลี้ยงด้วยมีสามตัวมีพันธุ์อะไรบ้างคะที่เลี้ยงอยู่
ก็ตัวแรกเลยเป็นปอมผสมปักกิ่งครับ
อ่า
ก็สองขวบกว่าจะสามขวบแล้ว
อ๋อ
แต่แต่ว่าวันนี้ไม่ได้พามาคือเส้นหมี่
น้องเส้นหมี่
ใช่ส่วนวันนี้พามาสองตัวเป็นเป็นปอมทั้งคู่ครับผม
อ๋อเป็นปลาทั้งคู่
ใช่อันนี้ก็
ค่ะ
อันนี้ชื่อก๋วยจั๊บครับแล้วก็
อ๋อน้องก๋วยจั๊บนี่นะ
ครับผม ตัวตัวนั้นชื่อเส้นเล็กครับเส้นเล็ก
อุ๊ยเส้นเล็กเมื่อกี้เห็นแอบกินเส้นหมี่เส้นเล็กกันเต็มหน้าบูธกันเลยทีเดียว
ก๋วยเตี๋ยวร่วมกันอะไรดี
<laughs> ทำไมอะคะมีความหลังอะไรเกี่ยวกับก๋วยจั๊บเส้นหมี่เส้นเล็กอะไรกันอย่างนี้บ้าง
ตัวแรกตัวแรกที่ที่เราได้มามาเลี้ยงชื่อเส้นหมี่เพราะว่า
อืม ค่ะ
เราก็เห็นเขาไอ้ขนขาวๆไงแล้วก็เลยเอ้ยตั้งชื่อเส้นหมี่แล้วกันแล้วพอมาน้องๆมาอีกสองตัวเราก็เลยแบบเออให้มันเป็นชื่อไปในทางเดียวกันอะไรอย่างเงี้ยครับก็ก็เลยเป็นเส้นเล็กกับก๋วยจั๊บ
อ๋อ ค่ะ อ่า ก็เป็นตระกูลก๋วยเตี๋ยวเลยนะคะน่ารักแบบนี้แล้วที่มาที่ไปแต่ละตัวนี่เป็นยังไงบ้างคะน้องเก้าไปได้แบบว่าน้องก๋วยจั๊บน้องสิ้นหมี่ยังไงปกติแล้วเขาจะแบบมี story กันเนาะเออ
ก็ทั้งสามตัวเลยก็คือมีพี่ที่รู้จักกันครับผมก็เขาก็ทำฟาร์มอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ผมก็ไปได้มาพี่พี่เขาก็ให้มา
ค่ะ เออ อ๋อได้มาจากฟาร์มเลยมีความน่ารักเป็นของตัวเองด้วยแล้วน้องก๋วยจั๊บนี่นะคะน่ารักแบบนี้น้องก๋วยจั๊บเนี่ยตัวผู้ตัวเมียคะ
ตัวผู้ครับตัวผู้
ตัวผู้
สองตัวนี้ทั้งคู่แต่ว่าที่ไม่ได้พามาเป็นตัวตัวเมีย
อ๋อ ทำไมไม่เอามาด้วยอ่ะ
อ่าเขาก็แบบว่า อาจจะดุดุนิดนึงอะไรเงี้ยเขาจะแบบเวลาเจอคนเยอะเขาจะตกใจแล้วก็แบบซนๆหน่อยก็เลย
อ๋อ ค่ะ ยังไม่ค่อยออกสื่อมากนะน้องก๋วยจั๊บที่ออกสื่อมาก
ใช่ใช่ใช่ อันนี้ก็ยังตื่นเต้นตอนนี้เขาจะแบบขี้อายแบบว่าเขาจะกลัวคนเยอะๆเหมือนกันบ้างเพิ่งเข้าวงการเพิ่ง
เหรอ นี่นี่ก๋วยจั๊บไปแล้วเหรอลูก
เออนิดนึงนิดนึงครับวันนี้ดีหน่อยนะบางวันนี่จะสั่นเยอะ
เหรอคะ
ครับผม
หรือว่าหาคนขี้อ้อนนะ
ก็ประมาณนั้นครับ
อ้อนปะ
เป็นหมา ปกติครับเป็นหมาหมาเล็กอะครับก็จะ
เขาก็จะแบบแนวขี้อ้อนขี้อ้อนหน่อยทำให้เราหลงใหลเขาด้วยนะดูท่าทาง
ใช่ แต่ก็
ค่ะ
มันจะขี้อายแหละจริงๆนะมันมันจะแบบมันจะสั่นๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
เหรอ ที่เห็นอยู่ตอนนี้น้องก๋วยจั๊บก็จะสั่นนิดนึงนะแล้วอย่างนี้ถามนิดนึงว่าเราทำงานบ่อยมากเลยแล้วแบบว่ามีเวลาเลี้ยงเขาในเรื่องของการดูแลเป็นยังไงบ้างคะ
ครับก็ก็ดูแลเล่นกับเขาเวลาที่เราว่างอะไรเงี้ยคือผมอาจจะทำงานเยอะนิดนึงแต่ว่า
อืมอืม ใช่
ช่วงเวลาที่เราเราอยู่บ้านเราว่างๆเราก็พยายามที่จะเล่นกับเขาแล้วก็
ค่ะ
พาไป อ่าดูแลไปอาบน้ำไปอะไร
แล้วเป็นคนพาไปด้วยเหรอ
ก็เราก็พาไปถ้าถ้า
มีเวลาขนาดนั้น
ถ้าเราว่างอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็จะพยายามนะครับถ้าเกิดเราถ้าเราถ้าเรามีเวลาอะไรเงี้ยเราสมมติว่าเราแบบสองตัวแล้วเราเราพาไปเขาไปอาบน้ำที่ที่ร้านตลอดเงี้ยถ้าถ้าว่างๆเราก็อาบน้ำเองกับพี่อะไรเงี้ยช่วยกัน
อ่า อ่า มีหน้าก๋วยจั๊บที่แบบว่าวันนี้ขนนิ่มมากตัวสะอาดมากเลยเพิ่งอาบน้ำมาเลยใช่ไหมคะดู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 
เพิ่งมาเลยเพิ่งอาบน้ำ เดี๋ยวก็เหม็นนะ
เหรอ
<laughs> เล่นเยอะเล่นเยอะ
ถ้าถามอย่างนี้เพราะเมื่อกี้แอบเห็นแบบว่าไปกระซิบทางด้านคุณแม่กับพี่ๆมาด้วยบอกว่าเวลาว่างก็จะเอาบอกว่าทั้งสามตัวแสบเนี่ยไปกองถ่ายไปเที่ยวไปเล่นด้วย
ครับ
เอาไปด้วยอย่างนี้โดนลุมไหมโดนลุมสิ
ก็ ก็มีมีแบบก็ ด้วยความที่แบบเป็น
ค่ะ
สุนัขพันธุ์เล็กนะก็
อ่าอ่า
คนก็จะชอบน่ารักอะไรเงี้ย
ใครก็จะอุ้มชอบกันหมด
ถ้า ถ้าไปจีบสาวนี่ work นะ
อะไร